Cause we want retribution.
Feed like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. We just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed.
Cause we want retribution. Cause we want retribution. Oh yeah.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮิปโป Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมโตโยต้าริทนะครับ โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้จะพามาดูคันนี้นะครับ REVO ยกสูงรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็คือ Smart Cab 2.4 Entry Prerunner เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เลย ความพิเศษของรุ่นปัจจุบันตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้าเนี่ย ตัวก่อนๆเขานะครับ ดูจากภายนอกเนี่ยจะดูเรื่อยๆว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ อย่างเช่นไฟหน้านะครับ จะเป็นตัวธรรมดา กระจังหน้าก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ปัจจุบันเขาทำมาให้แยกไม่ออกนะครับ ว่านี่คือตัวเริ่มหรือตัวกลางหรือตัวท็อปนะครับ เพราะว่าไฟหน้าเนี่ยนี่เขาให้ชุดนี่มาแล้วนะครับ ก็คือเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ LED มาเลย แล้วก็กระจังหน้านี้เหมือนกันหมดนะครับ เอาว่าภายนอกแยกไม่ออกว่านี่คือรุ่นเริ่มต้นนะครับหล่อๆนะครับ 2.4 คันนี้ก็แรงม้าที่ 150 ตัวนะครับ แรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับ นี่หล่อๆเลย จะต่างก็ตรงที่ตัวล้อนะครับ ก็คือตัว Mid เนี่ยกับ Entry ตัวเริ่มต้นตัวนี้เขาจะให้ล้อเป็นแบบนี้ครับ ล้อขอบ 17 นิ้วนะครับ ในแคป เป็นสีออกโทนเทาๆดำๆ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว High นะครับ ก็จะเหมือนกับตัว 4 ประตูที่เริ่มตัว Mid ก็คือเป็นโครเมียมนะครับ เดี๋ยวให้ผมให้ดูมีไหมเอ่ย เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นล้อที่เป็นปัดเงานะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบคันกันก่อน อย่างที่บอกนะครับภายนอกเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าอันเนี้ยตัวเริ่มต้น ถ้าเปลี่ยนล้อมาก็ยิ่งดูไม่ออกนะครับ ว่าเฮ้ยอันนี้มันตัวไหนกันแน่ เพราะทางโตโยต้าไม่ได้มีการติดป้ายบอกไว้แล้วนะครับว่าเป็น JEG นะครับมือจับโครเมียมหมดแล้วนะครับ นี่เริ่มต้นนะมือจับโครเมียมนะครับ กระจกอะไรก็มีไฟเลี้ยวเป็นโครเมียมหมดนะครับ เพราะฉะนั้นดูไม่ออกเลย ผมบอกเลยดูไม่ออก นี่มาดูท้ายกัน ด้านท้ายก็เป็นไฟ LED เห็นไหมครับ เนี่ย LED มาหมดแล้วนะครับ กันชนท้ายก็มีมาให้นะครับ เมื่อก่อนตัว J จะไม่มีกันชนท้าย ตอนนี้มีกันชนให้หมดนะครับ ไม่ต้องมาทะเลาะกันแล้วว่าได้ของแถมเป็นของแท้หรือของเทียบที่ในกลุ่มที่พี่ๆเขาคุยกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ดูไม่ออกผมบอกเลย ขับผ่านมายังไงก็หล่อเพราะแยกไม่ออกอันไหนตัวเริ่มตัวท็อปแล้วนะครับ จริงๆรถมันก็ออปชั่นพื้นฐานนะครับ เหมือนกันไม่ว่าจะรุ่นเริ่มกลางท็อป ส่วนต่างจริงๆก็คือออปชั่นเสริมลูกเล่นที่เพิ่มเข้ามานะครับอำนวยความสะดวกเข้ามา หรือเทคโนโลยีนะครับที่เพิ่มเข้ามา ทีนี้สิ่งที่ถ้าดูจากด้านท้ายนะครับแล้วสามารถแยกได้ว่านี่คือตัวเริ่มหรือ entry นะครับ ก็คือเขาไม่มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์ถอย เห็นไหมฮะกันชนเขาจะโล้นเลย แล้วก็กล้องก็ไม่มีนะครับ นี่ครับไม่มีกล้อง แต่เดี๋ยวนี้เครื่องเล่นนะครับ ที่ตัวเครื่องเล่นเนี่ยรองรับกล้องอยู่แล้วนะครับ สามารถติดกล้องได้ก็ราคาไม่ได้แพงนะครับ ส่วน liner นี่มีหลายๆคนถามทำไมรถใหม่ไม่มี liner จากโรงงานจะไม่มีนะครับ ที่ติดติดกันก็คือเป็นของแถมนะครับ จากทาง dealer หรือจากคนขายนะครับ คันนี้มีโลโก้ 60 ปีด้วย ช่วงนี้ช่วง 60 ปีโตโยต้านะครับ ได้ไปก็ limited นะ <laughs> ก็สวยงามดีนะครับ โลโก้ 60 ปี ดูภายนอกนี่เห็นไหมเมื่อก่อนเราจะแยกกันว่า เฮ้ย ไฟเลี้ยวมันอยู่ที่มุมข้างหรือเปล่า ถ้าติดมุมข้างตรงนี้คือตัวเริ่มนะครับ ตอนนี้ไฟเลี้ยวก็อยู่ที่มุมกระจกหมดแล้ว ล้อขอบ 17 อ่ะ เดี๋ยวดูซีรีส์ยางกันนิดนึงนะครับ เป็น 265 นะครับ ทับ 65 นะครับ ขอบ 17 ก็หน้ากว้าง 265 นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แก้มยางอยู่ 65 ติดรถมาก็ยางมันมีหลายตัวนะครับ ยางต้องบอกว่าแล้วแต่ล็อตประมูลโตโยต้าได้มานะครับ บางล็อตก็เป็นโยโกฮาม่า บางตัวก็บริดจสโตน บางตัวก็ดันลอปนะครับ ก็พี่ๆคนไหนได้รถไปก็ แล้วแต่ดวง <laughs> แล้วแต่ล็อต แต่ให้พูดจริงๆคือมันยางเป็นยางที่คุณภาพเขาเซตมาแล้วว่าต้องการแบบนี้แบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ละค่ายก็ส่งยางมาแข่งกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อ ออปชั่นนะครับ บอกก่อนตัวนี้ 2004 นะครับ เพราะนั้นอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดแล้วก็แรงม้าที่ 150 ตัว กุญแจรีโมทแบบมีดพับเหมือนกันเลยนะครับ กับตัวอื่น ด้านในนะครับ โทนสีก็เป็นดำๆนะครับ ตัดด้วยสีโครมๆเนี่ย เมทัลลิกเนาะข้างบนจะเป็นสีเทานะครับ ดูโซนนี้จะเห็นชัดเขาจะเป็น two-tone นะครับ ก็คือ โคนข้างบนก็จะเป็นสีออกเทาๆสว่างๆดูโปร่งนะครับ แล้วก็เบาะแคปนี่ไม่มี <laughs> เพราะจริงๆเบาะแคปเป็นของที่แถมเพิ่มนะครับ จากคนขาย มีพี่ๆหลายคนมาคอมเมนต์ถามผมว่าเฮ้ยทำไมไม่มีสาย belt ในรถแคปไม่มีสาย belt ตรงนี้ ต้องแจ้งว่ากระบะแคปเนี่ย จริงๆตามกฎหมายเขาไม่ได้ให้นั่งนะครับ เอามีไว้เพื่อบรรทุกของนะครับ แต่ต้องการจะหลบฝนไว้ข้างใน แต่บ้านเราก็เอามานั่งกัน จริงๆก็ แล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานนะฮะ แต่ตามกฎหมายจริงก็เขาไม่ให้นั่งนะครับ สาย belt อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีที่เปิดแคปเอาไว้เปิดง่ายปิดง่ายนะครับ มีลำโพงเรียบร้อย กระจกไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่พับกระจกเก็บไฟฟ้าด้วยนะครับ ส่วนก้านพวงมาลัยนะครับ เป็นยูริเทนไม่ได้หุ้มหนังนะครับ ไม่ได้เหมือนกับตัวท็อปๆนะครับ แล้วก็มี multifunction นะครับพวงมาลัยต่อบลูทูธได้นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ปรับเครื่องเล่นตรงกลาง เห็นไหมว่าตัวหน้าจอนะครับ สวยงามนะครับ เป็นออปติตอนนี้คือแบบเรืองแสงละ ไม่ได้เหมือนรถเมื่อก่อนที่เป็นการวัดแล้วมีไฟส่องนะครับ มันไม่ใช่ละ อันนี้คือสวยงามละ ตรงกลางก็เป็นจอบอกเป็น LED นะครับ สวยงามนะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีอันนี้เปิดฝาน้ำมันนะครับ ก็เปิดฝาหน้านะครับ โดยพื้นฐานคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถนี่ครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แล้วก็มี Eco Mode Power Mode ให้เลือกใช้ด้วยนะครับ Eco ก็เน้นประหยัดพลังงานนะครับ ส่วน Power ก็เน้นอัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับ มันเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ส่วนเครื่องเล่นนี่เครื่องเล่นตัวนี้ก็เป็นทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ทุกคันของ REVO นะครับ Toyota ก็จะมีในเรื่องของเขาเรียกว่า Toyota T Connect นะครับ ก็คือเป็นเอาว่าคันนี้มี GPS อยู่ในรถนะครับ มันที่คุยกันมาหลายๆคันละ มี GPS ติดในรถติดตามรถหายได้นะครับ มีFind My Car นะไว้ดูรถตัวเองว่าอยู่ที่ไหนสถานะเป็นยังไงนะครับ หรือว่าถ้าเกิดบางคนไม่อยากใช้แอปแต่โหลดลงทะเบียนไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ารถโดนขโมยก็สามารถที่โตโยต้ามาช่วยติดตามรถคืนได้อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ที่รถมี GPS ติดในตัว จริงๆ เอาไว้ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ดีไหมประมาณนี้นะครับ ตัวจริงๆ ตรงนี้ก็มีหลายคนถามว่าไว้ทำไม เอาไว้ระบายอากาศได้นะครับนี่เห็นไหมมันสามารถแง้มแคปได้ กว้างนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแม่แรงนะครับ แล้วก็ด้านโน้นก็จะเป็นถุงเครื่องมือนะครับ ประมาณนี้ ออปชันตัวรถก็เน้นใช้งานง่ายนะครับ ไม่ได้เพิ่มในเรื่องของระบบอื่นๆที่ยุ่งยากเข้ามานะครับ แต่แรงบิดดีนะครับ กินน้ำมันน้อย ก็ประมาณนี้นะครับ ที่อยากให้ดูวันนี้ก็คืออยากให้ดูสี อยากให้ดู body นะครับว่า เฮ้ย ตัวเริ่มทำไมมันสวยจังนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะพามาดูคันอื่นกันอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes.